สามคนเนี่ยเหมาะสมจริงๆนะครับที่มาเป็นคนรู้ใจคุณสามคนกดสามอย่างเลยครับ กดหนึ่งสองสามเลยถามคนกดเบอร์หนึ่งก่อนเลยคุณจอห์นนี่พ่อคุณจอห์นนี่เลือกคุณพ่อทำไมครับ
เขาพูดถึงบ่อยฮะแล้วก็เขาพูดถึงจุดจุดตรงนั้นบ่อยมาก คุณพ่อคุณนกก็เรียกว่าหมดตัวเหมือนกันครั้งนั้น จนไม่มีเงินเลยแล้วก็ <coughs> คุณนกต้องให้ตังค์คุณพ่อ ในการทานข้งทานข้าวบางทีคุณพ่อมาขอตังค์ แล้วคุณนกก็ต้องให้ให้ให้ไปซื้อข้งซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาพูดถึงเรื่องนี้บ่อยบ่อยไม่จะบ่อยไงแล้วเขาก็ประกาศว่าห้ามคุณพ่อเขา เล่นการเมืองอีกต่อไป
อืม
แล้วแล้วบางครั้งที่ผมชอบคุยเรื่องการเมืองกับกับพ่อตาผมเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยมาสนทนาด้วยเพราะเขาไม่อยากให้พ่อเขายุ่งกับเรื่องการเมือง
อืม อืมอารมณ์จะเสียว่างั้น
เขาจะ
ครับเลยเลือกข้อนี้
ผมว่าผมว่าผมว่าตรงนี้มากกว่า
ครับพี่จิ๋มครับข้อสองคุณแม่ หรือเพราะพี่จิ๋มเป็นแม่ก็ไม่รู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะค่ะ จริง ๆ แล้วทราบว่านกเป็นคนที่รักพ่อมาก รักพ่อมากแล้วก็จุดหันเหในชีวิตเขาเนี่ยเกิดจากตรงนั้น เกิดจากตรงที่พ่อพลาดตรงนั้น นกถึงได้เดินเข้ามาหาจิมเพื่อที่จะแสดงละคร เพื่อที่จะหาเงินมาให้พ่อ
เพื่อจะโอบอุ้มครอบครัว
ใช่ ตรงนั้นคือจุดจุดเริ่มต้นในการเป็นจริยาในวันนี้ของเขา
หลายๆคนไม่รู้อาจจะนึกว่าเพราะอยากดังอยากเด่น
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลย
เข้าใจเข้าใจตรงนั้นในความรู้สึกว่านกรักพ่อมาก แต่ว่าในอีกจุดหนึ่งที่เคยได้ยินเขาพูดคือ ครั้งแรกที่เขาได้อุ้มลูกเขา คือความรักที่เขารู้ว่ารักที่สุดในโลกรักที่สุดในชีวิตมันคืออะไร ตรงนั้นก็เลยเลือกว่าในความเป็นแม่ ที่เขาได้รับรู้ถึงความรักของความเป็นแม่
ของแม่ที่รักเขาเหมือนกัน
ใช่
ดูสิทุกคนตอบดีจังเลย คนสุดท้ายในเมื่อจะตอบไม่ดีไม่ต้องตอบหรอกอ๋อยังยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ใช่
ยัง
ข้อนี้นะคะถึงแม้ว่าจะผิดนะคะก็จะบอกให้จอนนี่รับรู้เลยเพราะอยากจะบอกในในความเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ คือทั้งทั้งสามทั้งสามข้อนี่ดีหมดของพ่อนี่ก็ดีเป็นอะไรที่รู้ว่านกรักแต่อย่างเมื่อกี้จอนบอกเนี่ยคือ พ่อเคยแทบจะเรียกว่าหมดเนี่ย และนกเป็นคนที่ให้คือช่วยเหลือ นกไม่เคยคิดว่านกจะได้จากใครเลยด้วย นกให้มาตลอดวันหนึ่งนกได้ นะคะกับแม่นี่ก็คืออารมณ์นกรักลูกมากเพราะฉะนั้นจะหวนถึงความเป็นแม่ของพี่จิมแล้วก็แม่จริงๆแต่กับจอนเนี่ยในความคิดของก้อยและเป็นเพื่อนนกเนี่ยนะบอกเลยว่า จริยาไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่มีผู้ชายหมายปอง
อืม
จริยาเป็นคนที่
ใครๆก็หมายปอง
พร้อมนะคะแต่วันหนึ่งที่จริยาลุกขึ้นตัดสินใจที่จะเลือกคุณจอนนี่เนี่ยทิ้งทุกอย่าง ทิ้งทุกอย่างหมายถึงว่า แม้กระทั่งไม่ให้เล่นละครก็ก็ยอมนะ อีกสองปีเคยประกาศว่าจะเลิกเล่นแล้วจะเลี้ยงลูกอย่างเดียวก็ยอม มัน พี่เธอในความเป็นเพื่อนน่ะรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้จริงๆไม่เห็นจะต้องขนาดนี้แต่ทำไมจะต้องยอมกันขนาดนี้ ถ้าเขาไม่รักจริงเขาคงไม่ทำ
ผมอยากจะขอให้ทุกท่านปรบมือให้ทั้งสามคนเลยนะครับ ทั้งสามเหตุผล ผมผมทำรายการนี้มานะผมไม่เคยรู้สึกตัวเองเลยนะว่าผมแย่เท่าวันนี้เลยรู้ป่ะ
ทำไม
ผมผมมีความรู้สึกว่าผมไม่น่าเอาคำถามนี้มาถามเลยอ่ะผมรู้สึกแย่มากเลยตัวผมเองผมรู้สึกกดดันมากเลยเพราะว่า
แต่พี่ต่อยค่ะพี่ต่อยทำให้นกดีใจมากวันที่นกได้ดูทวายไลท์วันนั้นนะคะแต่นกมีความรู้สึกว่านกนกได้กลับไปทำสิ่งที่ดีกับผู้หญิงอีกสองคนที่ทำไมนกไม่ทำมาตั้งนานแล้ว นกก็อยากบอกตรงนี้กับพี่อี
ทานโทษนะครับผมหลุดไปนิด ผมว่าสามข้อนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับในความผมไม่อยากให้คุณนกตัดสินเลยแต่ขอโทษนะครับนี่มันเป็นเกมมันต้องบอก หนึ่งพ่อสองแม่สามสามี ข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะ
พ่อครับ เหตุผลครับ
เอ่อจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะ จริงๆเป็นเรื่องที่น้องไม่ค่อยอยากเล่าจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ชีวิตของคุณพ่อเนี่ยเปลี่ยนไปหลายปีมากซึ่งนกดูทุกวันเห็นทุกวันมันย้ำ แล้วก็ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งแบบตอนนั้นพยายามหาทางที่จะแบบทำยังไงจะทำงานตรงไหนจะอะไรยังไง
หาเงินทุกทาง
ก็แบบพยายามคิดแต่ว่าไปต้องไปในทางที่ดีที่ไม่ให้พ่อเสียใจไม่ให้พ่อรู้สึกผิดด้วยว่าต้องลูกต้องไปทำตรงนี้อะไรเงี้ยคือคิด ก็รักเขามาก
นั่นคือเหตุผล ผมว่าไม่มีใครเสียใจที่ตกรอบสักคนไม่มีแล้วผมว่าเราดีใจทุกคนแม้กระทั่งผู้ชมนะครับได้ชมเรื่องดีๆอย่างวันนี้ผมขออนุญาตนะครับมันพักอารมณ์นะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอบสุดท้ายสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดย เสนอโดย ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเรนโบว์ประหยัดถึงใจพลังสดใสสุดปลายรุ้ง รุ่นนี้ สี่ จังหวะ
ขอบพระคุณมากครับกลับมาสู่รายการเราอีกครั้งแล้วนะครับรับเฉพาะคนรู้ใจกับคุณจริยาและผู้ที่เข้ารอบมานะครับคือสามีของเธอเองนะครับคุณจอห์นนี่เรียนท่านผู้ชมนิดนึงก่อนเลยนะครับว่าการทำรายการนี้ทำโดยสุจริตอย่างแน่นอนทุกข้อที่คุณนกเลือกนี่เลือกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะนึกว่าพอสามีเลือกข้อไหนก็ตามคุณนกก็เลือกข้อนั้นไม่ใช่นะครับเรา
ที่นี่ไม่มีหัว
ไม่มีฮะ
ไม่มีหัว
ไม่มีแน่นอนและเราไม่ทำอย่างนั้นฮะเราไม่ยอมดูถูกตัวเองฮะเราไม่ยอมมองกระจกแล้วมองแล้วว่าตัวเองนี่ทุเรศแค่เมื่อกี้ยังรู้สึกแย่พออยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมเราไปเอาชีวิตเข้ามาแล้วมาทำอย่างนี้หรือเปล่า แต่ดีว่าคุณนกได้ให้ให้กำลังใจและให้ความเข้าใจว่าจริงๆผมกำลังทำเรื่องดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชม เพื่อเป็นแบบอย่างด้วย เพื่อให้เข้าใจว่าความรักนี่มันมีคุณค่ามากขนาดไหน คุณจอห์นนี่ครับดูที่คุณนกเขาให้กับพ่อเขา ผู้หญิงคนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเธอบ้างถามจริงๆครับ รักเธอมากไหม
รัก รักมากเพราะว่า เขา เวลาเขาให้อะไรแล้วเขาเขาให้หมดกับทุกๆคนที่ที่เขารัก เขาให้ให้หมดจริงๆให้แบบไม่เหลือ
ครับ แล้วผมจำได้คุณจอห์นนี่ก็เคยให้เธอเหมือนกันนะครับ เนี่ยสิ่งที่คุณให้เธอไม่ทราบคุณนกจำได้ป่ะ
เขาเปิดให้ฟังในโทรศัพท์
อืม ตอนจีบกันใหม่ๆ
ค่ะ
จีบด้วยเพลงนี้ เพลงนี้คือเพลง
เพียงเราของเบิร์ดกับฮาร์ท
ครับ เบิร์ดกับฮาร์ทแต่เอาเพลงนี้
ผมว่าเพลงนี้ความหมายดีมาก
ครับ แล้วก็อยากจะบอกผู้หญิงคนนี้ด้วย ครับ ท่านผู้ชมดูเอาเองก็แล้วกันว่าทั้งคู่เหมาะสมกันขนาดไหน ผมบอกได้เลยว่าทั้งคู่เหมาะสมกันสูงสุดเลย รอบนี้ของเราเสนอโดย
ก้าวต่อไปคนรุ่นใหม่ Pepsi Generation Next โดยบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน สถานเสริมความงาม Dolly's Place อีกระดับของความงาม บริษัทสหไทยพัฒนภัณฑ์จำกัด ผู้แทนจำหน่ายถุงเท้าคาสัน ธุรกิจโกนักธุรกิจเหนือชั้นใส่ถุงเท้าคาสัน บริษัทแอลฟิกซ์ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกาแอลฟิกซ์สวยสวิตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แจ็คพอตแตก บริษัทสยามยามาฮ่าจำกัด มอบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านำเข้ารุ่นวีราโกมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยครับ เอาอะไรดี อะไรก็ได้ข้างไหนก็ได้ได้ทั้งนั้นนะครับ ข้างเดียวกันก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นครับ เอาละครับ บอกมาเลยเอานะครับ มานี่เลยครับ เชิญเลยครับ คุณนกยืนคู่กับคุณจอนนี่ได้เลยนะครับยืนใกล้ๆกันนิดหนึ่งจะได้ลุ้นด้วยกันนะครับ มาม่ารสต้มยำกุ้งออกมาเป็น รับเฉพาะคนรู้ใจครับ ยู บี ซี สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ออกมาเป็น รับเฉพาะครับได้แล้วคู่ที่หนึ่งครับคู่ต่อไปคู่ที่สองครับคู่ที่สองครับ โอ้ ข้างเดียวกันก็ได้คนละข้างก็ได้ได้ทั้งนั้นข้างไหนก็ได้นะครับ เอสโซนะครับเอสโซครับเอสโซสุพรีม น้ำมันที่ตั้งใจทำเพื่อคุณอย่างแท้จริงนะครับเอสโซมาเป็น ห้า บาทไม่ใช่นะครับพานาโซนิคครับเครื่องเสียงพานาโซนิคออกมาเป็น เย้ได้ครับต่อไปครับคู่ที่สามครับคู่ที่สามครับ
ของพิเศษ เอาเดินสวนกันดีกว่า
เดินสวนกันดีนะครับ อ่าเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงต้องเลือกอย่างนี้เลยชัดเจนดีเหลือเกินเป็นผู้ชายก็ต้องเลือกอย่างนี้เหมือนกันนะครับอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์เคลื่อนที่โมบายฟอร์มชินวัตรออกมาเป็น ห้าพันนะครับถ้าเป็นสิวนึกถึงผงพิเศษตราร่มชูชีพออกมาเป็น ไม่ใช่ไม่เป็นไรนะครับคู่ต่อไปครับคู่ที่สี่ครับ นี่เลือกแล้วเลือกกดแล้วนะทีหลังเป๊ปซี่ครับ Generation X Generation X เป็น ห้าพัน นะครับไม่ใช่อย่าเพิ่งโหยอันนี้อาจจะต้อง ห้าพัน ด้วย ห้าพัน Rejoice ครับ Rejoice ใหม่ออกมาเป็น โอ้ไม่ใช่ครับคู่ที่ห้าครับคู่ที่ห้าครับ แหมสมเป็นคุณแม่จริงๆนะครับ เธอสมเป็นคุณแม่จริงๆเพราะว่าเธอเลือกแชมพูเด็กน่ารักสูตรโนเทียคือหมายความว่าเวลาที่สระผมให้ลูกแล้วมันถึงจะมันโดนตรงโดนตาบ้างก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยแสบไม่เคืองตานะครับแชมพูเด็กน่ารักออกมาเป็น ห้าพัน บาทนะครับคาสารถุงเท้านักเรียนต้องคาสารสัญลักษณ์แห่งคุณภาพออกมาเป็น ฟึบห้าพันครับ ห้าคู่ได้เงินไปทั้งสิ้นนะครับห้าหมื่นบาทนะครับเออไม่ทราบน้อยไปไหมครับคุณนก
เขาบอกว่าน้อย เกรงเกรงเกรงใจ
ถามนกถามนกน้อยไปไหมครับ
น้อยไปนิดนึง
น้อยไปนิดนึง
ให้ลูกหนู
อ๋อนี่เห็นไหมพอมองลูกแล้วคิดถึงเงินขึ้นมาเลยทันทีอีกคู่หนึ่งนกแล้ว เลือกแล้วนะครับ อัลเฟกนะครับ อัลเฟกนะครับตรงนี้สบายเลยนาฬิกาสวิตแท้นะครับอัลเฟกสวยสวิตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น ห้าพัน ครับ ห้าพัน Doris Place Face and Body อยากจะงามได้อย่างใจไปที่ Doris Place ออกมาเป็น ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นหกคู่นะครับได้เงินจากรายการเราไปทั้งสิ้นนะครับ หกหมื่น บาทครับ ขอบคุณครับ ไปทางด้านนี้นี่ครับมอบโชคให้กับทางบ้านนิดหนึ่งนะครับมอบโชคให้กับ
ทุกสัปดาห์